มหากาพย์ศุลกากรประเทศไทย ขนทุเรียนย้ายยังไงไวชิบหาย คนนะมึงหนามทุเรียนทิ่มแทงตาย คิดควายควายกล่าวหาไว้ใส่ร้ายกัน คนทำสวนมึงถามหาใบที่ซื้อขาย เงินสดได้หรือแอปโอนจ่ายตรงนั้น ถ้ากำไรก็ยิ้มได้ในทันควัน ขาดทุนนั้นจ่ายค่าปุ๋ยลุยงานฟรี กล้องวงจรจับใบขับขี่แม่งโคตรชัด บ้าชะมัดรถขนทุเรียนกล้องเช็คไม่ได้ บอกว่าเขาลักนำเข้าทุเรียนมาไทย ถามหาใบที่นำเข้าเขามีแต่กรวย อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้รอส้มหล่น คนอย่างผมไม่ยกมือให้ทหาร โถไอ้หนูพูดกลับกรอกไอ้สันดาน เข้ามาผ่านงบแผ่นดินเกาะกินไทย ถ้าพิธาจะถูกล้มก็เป็นได้ นักการเมืองประเทศไทยชอบพลิกลิ้น ชนะเลือกตั้งอาจแพ้โหวต พูดอย่างฟิน ไอ้หน้าหินพูดพระเอกเปรตการเมือง นักกฎหมายไม่ต้องเรียนก็เป็นกันได้ สมองใสๆคอยกลับดำให้เป็นขาว หัวหมอนิดปลิ้นปล้อนหน่อยพูดออกข่าว การเมืองเฉานักกฎหมายไทย นั่นไงตัวดี สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก ใช้มาตราที่สกปรกทำร้าวฉาน มีหลายคนเป็นถึงครูหรืออาจารย์ แต่มาตรฐานเหมือนเด็กวัดที่ขัดบันได ประเทศชิบหายก็ช่างมันฉันไม่สน มีหลายคนบัญชีนั้นตรวจสอบไม่ได้ แดกจนรวยเงินล้นบัญชี เอ๊ะ มายังไง พอถามวัวก็ตอบควายจังไรคน สมมุตินะ หากว่าป้อมเป็นนายก เรื่องที่ยุทธกู้มาทั้งหมดจะรู้ไหม เจ้าของเงินต้องตามทวงกับนายกคนใหม่ เวรแล้วไง บอกไม่รู้กูละเพีย บอกเสียงดังจะก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่แอบแฝงแทงหลังเพื่อนใช้ไม่ได้ แค่จะก้าวข้ามโขดหินเกือบล้มตาย ยังไม่สายไปเลี้ยงหลานที่บ้านเถิดลุง